ครับสวัสดีครับท่านพี่น้องนักท่องเที่ยวทุกท่านนะทั่วประเทศไทยนะฮะ และพี่น้องไกด์นะครับ พาแขกเหรื่อมาชมกันและพี่น้องมาชมกันนะ ที่ผมให้ท่านเห็น แวบๆนี้นะฮะโอ้โห ที่นี่ที่ไหนเอ่ย ที่นี่คือพิพิธภัณฑ์ศิลปะเมืองเชียงรายนะครับคือหอศิลป์เชียงรายนะที่ผมสร้าง แม่แล้ววันนี้นะ นาทีนี้เวลานี้ ธนาคารกรุงเทพนะโดยมูลนิธิธนาคารกรุงเทพจัดงานระดับชาตินะ งานประกวด จิตรกรรมบัวหลวงผลงานศิลปะระดับชาติที่งดงามยิ่งใหญ่อลังการนะมาแสดงในพื้นที่ของหอศิลป์เมืองเชียงรายของเรานะฮะท่านพี่น้องนะทุกท่านนะที่มาเที่ยวเมืองเชียงรายอย่าลืมนะมาชมให้ได้นะ โอ้โหมันสวยงามนะสุดยอดฝีมือของประเทศนะ เราจะเห็นรูปศิลปะที่หลากหลายในงานไทยนะแนวประเพณีงานไทยที่เป็น แนวประเพณีนะแล้วก็งานศิลปะไทยที่เป็นร่วมสมัยนะท่านจะเห็นหลากหลายของงานศิลปะที่นี่ นะสุดยอด บอกได้เลยนะฮะ โอ้โหถ้ามาเชียงรายแล้วพลาดดูงานที่นี่นี่ แม่ น่าเสียดายนะต้องหาเวลามานะท่านพี่น้องนักท่องเที่ยวนะพวกพี่น้องไกด์นะให้ฝรั่งมาชมกันฟรีนะชมฟรีที่นี่ชมฟรีนะครับแม่ ต้องบอกเลยนะครับไม่ชมไม่ได้เลยนะฮะท่านดูหอศิลป์ก็สวยงามงานศิลปะก็สวยงามนะครับผมพาท่านดูแบบเร็วๆโอ้โห เนี่ยน่าดูขนาดไหน หลากหลายดูรายละเอียดมันนี่ อ้าวดูโอ้โห ไม่กล้าบอกเลยว่ามันสุดยอดนะ นี่โอ้โห ดูดิฮะแต่ละรูป นะอย่างเร็วๆให้ท่านเห็นแม่ยั่วน้ำลายนะฮะยั่วให้เราต้องมาดูนะฮะงานหลากหลาย นะท่านพี่น้องที่ มีญาติมิตรลูกหลานที่สนใจงานศิลปะอย่าลืมมาชมกันได้นะฮะ หลากหลายรสชาติงดงาม นะครับเป็นงานศิลปะที่ถูกคัดมา จากคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิของประเทศนะสุดยอดนะเชิญชวนนะพี่น้องนักท่องเที่ยวทุกท่านถ้ามาเชียงรายนะฮะมาชมถึงวันที่15ธันวาเองนะฮะ นะครับพี่น้องถึงวันที่15ธันวา นะครับ รูปรางวัลที่หนึ่งนะฮะท่านเห็นโอ้โห โอ้โหนะครับรางวัลที่หนึ่งที่สองที่สามท่านมาดูว่ามันสุดยอดขนาดไหน นะครับเอาละครับพี่น้องครับ อย่าลืมนะเชียงรายยินดีต้อนรับพิพิธภัณฑ์ศิลปะเมืองเชียงรายยินดีต้อนรับทุกท่านนะ สวัสดีครับ